วันนี้มีการแสดงชุดพิเศษ
ครับผมและอีกชุดหนึ่งคือมาจากไหนฮะ
นะคะ เป็น หุ่นละครเล็กคลองบางหลวงนะคะ เป็นกลุ่มเยาวชนวารุบุตรนะคะ มาแสดงในชุด
จับลิงหัวค่ำและคนเชิดโขนปะทะคนเชิดหุ่น
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอนำท่านเข้าสู่การสาธิตในตัวละครที่ชื่อว่า หนุมานชาญสมร Ladies and gentlemen, we'd like to warmly welcome you to experience a journey into Thai culture.
เอ่อตบมือหน่อยนะครับอ่า ก็กราบสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวงาน หนังใหญ่วัดขนอนนะครับก็คราวนี้นะครับก่อนจะ มาดูการแสดงอะไรแก โอ้โหเหนื่อยดูดูมันเหนื่อยโอ้โห อ่า ก่อน พักก่อน จะรีบไปไหนอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไป โอ้โหเหนื่อยเหมือนมีชีวิตไหมครับ อ่าก่อนจะดูการแสดงนะครับเรามาปรับพื้นฐานหรือปรับคณะคติกันก่อนดีไหมครับ อ่า <laughs> ดีปรับพื้นฐานก่อนนะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าหุ่นละครเล็กถ้าหุ่นละครเล็กเราจะรู้จักในนาม โจหลุยอ่าไม่ใช่โจหลุยอ่าถูกต้องไหมครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเราก็คือเคยอยู่โจหลุยมาก่อนนะครับเมื่อก่อนเราอยู่ที่สวนลุมไนท์พลาซ่าแล้วเรามาอยู่ สวนลุมไนท์พลาซ่าปิดตัวไปเราก็มาอยู่ที่คลองบางหลวงครับคราวนี้อยู่ที่คลองบางหลวงเกิดสถานการณ์โควิดอีกพวกที่เป็นอาจารย์อาจารย์อย่างเงี้ยก็เริ่มออกไปทำงานกันหมดแล้วนะครับเพราะต้องหาอาชีพเลี้ยงครอบครัวตัวเองนะครับตอนนี้ก็เลยเป็นกลุ่มเด็กๆและที่เราสอนขึ้นมานะครับก็เหลือผมคนเดียวแล้วที่เป็นรุ่นครูนะครับก็เลยตั้งชื่อว่ากลุ่มเยาวชนวายุบุตรเพราะวันหนึ่งผมก็ต้องหลบหมดลมหายใจนะครับเด็กๆก็ได้ดูแลกันต่อเพราะคำว่าวายุบุตรนี่ก็เด็กๆเป็นคนคิดขึ้นมานะครับผมไม่ได้เป็นคนคิดนะเพราะเด็กอยากเป็นหนุมานก็เลยตั้งชื่อว่ากลุ่มเยาวชนวายุบุตรอ่าคราวนี้เรามารู้จักเอกลักษณ์ของหุ่นละครเล็กนะครับ หุ่นละครเล็กต้องใช้ผู้เชิดทั้งหมดสามคนนะครับผู้เชิดบังคับส่วนไหนของหุ่นบ้างภาษานักเชิดคนที่หนึ่งเขาเรียกว่าคนเชิดตัวกลางคนเชิดตัวกลางไม่ได้ยืนอยู่ตรงกลางนะครับก็คือเชิดแกนกลางของหุ่นนะครับก็คือคนนี้คนที่หนึ่ง บังคับที่ศีรษะแล้วก็มือซ้ายของหุ่นนะครับอ่าคนที่สองนะครับบังคับเท้าของหุ่นให้เคลื่อนไหวไปตามลีลานะครับคนที่สามบังคับที่มือขวาของหุ่นนะครับสามรวมใจเป็นหนึ่งถ่ายทอดชีวิตสู่ตัวหุ่นนะครับ หุ่นละครเล็กจะเล่นเรื่องรามเกียรติ์เป็นหลักนะครับเขาจะไม่สามารถพูดได้เขาจะใช้อวัจนภาษาหรือภาษาร่างกายในการเจรจาหรือการทำท่าตีบทนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วเรามาทายกันว่าทุกท่านเริ่มดูหุ่นละครเล็กเป็นหรือยังเพราะหุ่นละครเล็กหรือโขนท่าทางเหมือนกันนะครับ พร้อมหรือยัง ให้พี่หนุมานแสดงหนึ่งอารมณ์เดี๋ยวแล้วเรามาทายกันว่าอะไร วอร์มก่อนโอ้โหดูมันอยากวอร์มอ่ามาถึงที่นี่ โอ้โหฟิตฟิตโอ้โห พี่พี่พี่ สองมือมันง่ายไป มือเดียวได้ไหมถ้าฟิตจริงอ่ะมาถึงที่เนี่ยอ่ามือเดียว เฮ้ย ดู โอ้โห ดูโอ้โหแข็งแรงมากเลยอ่ะ ตบมือหน่อยนะครับโอ้โห มือเดียว พี่ เอานิ้วเดียวได้ไหม นิ้วเดียวเหมือนแบบ นักเพาะกายอ่ะ อ่าได้ด้วยเหรอ อ่าดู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  ฮึบ โอ้โห โอ้โหสั่นสั่นสั่น โอ้โห โอ้โห เฮ้ยพี่ง่ายไปไม่มีมือได้ไหม ได้ด้วย โอ้โหบ้า ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้โห ไม่ได้แล้วเอาอย่างนี้ มาที่เนี่ยกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติก่อนดีกว่าที่มาเที่ยวงานครั้งนี้ สวัสดีแบบสวยๆงามๆให้ดูหน่อย โอ้โหสวัสดีนะครับอย่างกับพี่เป้าสายันเลยโอ้โห ต้องขอขอบคุณหลวงพ่อด้วยนะครับที่นำเรามานะครับก็ คราวนี้เรามาดูว่าเขาแสดงหนึ่งอารมณ์ แล้วเรามาทายกันนะครับว่าเขาแสดงอารมณ์อะไรพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วอ่ะพี่อันมาน ขอหนึ่งอารมณ์ ให้เขาทายกันได้ปะ ได้เชิญครับ เก้า เอ้ย รวมรวมลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ย อารมณ์อะไรครับ โมโหเมื่อกี้อารมณ์ โกรธนะ โมโหหรือโกรธถูกต้องไหมครับพี่หนุมาน ไม่ถูกแล้วอารมณ์อะไรแก เจ็บเท้าโอ้โห ถูกแล้ว นี่เด็กๆอ่ะถูกแล้วตบมือหน่อยครับแหมแสดงว่าเยาวชนไทยเรานะครับเริ่มดูโขนเด้อดูหุ่นละครเล็กเป็นแล้ว คราวนี้ เอาอีกอารมณ์หนึ่งได้ไหมไม่เอาโมโหอารมณ์โกรธอารมณ์อะไรไม่ดีแล้ว เอาแบบอินเตอร์เลยได้ไหม เอาแบบดีๆอ่ะได้ปะ ได้ใช่ไหมอ่ะโชว์ครับหนึ่งอารมณ์แบบดีๆอินเตอร์ครับ สลายโย โอ้โห พี่ เคป๊อปเลยเหรอ นี่ก็โคเรียเกินไม่เอาเดี๋ยวเอาอย่างนี้ บอกบอกความในใจดีกว่าเป็นท่าเป็นประโยคเลยว่ามาที่เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชม ไม่เอาทำไม ไม่ทำไมอ่ะ จะพูด แกพูดได้เหรอ พูดได้ มีปากอ้าปากค้างทั้งวันอย่างเงี้ยนะ พูดได้ จริงอ่ะ ดู อยากจะพูดใครอยากฟังหนุมานพูดมั้งครับโอ้โห โอ้โห อ่าอ่าพูดเลยพูดเลย ไม่ต้องเทสเดี๋ยวไม่เขาพัง พูดเลย อ่ะเชิญครับ นี่พูดเหรอ พูดหรือกระแทกพูดไม่ได้แกใช้อวัจนภาษาหรือภาษาร่างกายอ่ะแกทำท่าเดี๋ยวฉันแปล ว่าอยากจะพูดอะไรเชิญครับ ดูนะครับพี่หนุมานเขาจะบอกว่าอันนี้เขาบอกว่าตัวเขาอ่าตัวเขา ยังไง รักเอ้ยรักรักใคร โอ้ยทุกคนเลยที่มาดูที่ที่นี่พูดแล้วมัน ก็ ดี เฮ้ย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 ไปไหนเฮ้ย ดูมันดูมัน อยู่ดีก็วิ่งไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรอะ อะไรอะ อะไรของแกขโมยขโมยขโมย เอามาทำไมเนี่ย ร้อนไม่เกี่ยวเฮ้ยเอามาทำไมขโมยเดี๋ยวเขาไปคืนเขาเดี๋ยวเขาเรียกตำรวจมาแก งานน้อยหรือไง ฮะไม่มีคนสนับสนุนหรือไงโอ้โห อะไรอ่ะ อือ มาย่านไม่ดีไปดูของเขาได้ไง ไหนดูสิ เอา ไปคืนเขา ไม่ดีนิสัยไม่ดีเร็วเดี๋ยวเขารอดูการแสดงมีอีกตั้งเยอะแยะ อ๋อเรียกเขาออกมาอ่ะ เชิญครับเชิญกระเป๋าใครครับเชิญออกมารับหน่อย เป็นสักขีพยานนะครับว่าคุณได้เข้ามั่นกับพี่หนุมานแล้ว อ๋อพูดเล่นครับสวัสดีครับอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอะไรของแกอ่ะ อ๋อยืนตรงนี้อ่ะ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  บอกให้ดูดูหุ่นครับคุยกับเขาเอา อะไร ดูดู คุณ เอาเป่าไหมเอากระเป๋าไหมอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออบอก คุณ โอ้โห ต้องหอมแก้มมาด้วย ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนด้วย โอ้โห เอ้ย เอ้ย เจ้าของไม่เป็นไร อ่าร่วมโชว์หน่อยร่วมโชว์หน่อยถือว่าทำบุญลูกถือว่าทำบุญช้าๆค่อยๆเอ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ก็แม่เขามา นู่นเนี่ย อ๋อแม่ยายสวัสดีครับโอ้โห จวน อ่ะขอบคุณนะครับที่มาร่วมสนุกนะครับอ่าโอ้โหต้องไปส่งด้วยโอ้โห อ่ะ ตบมือให้กับพี่หนุมานหน่อยนะครับอันนี้ก็คือการสาธิตนะครับได้เห็นนะครับว่าเอกลักษณ์ของหุ่นละครเล็กนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเหมือนมีชีวิตจริงๆนะครับคราวนี้เข้าสู่การแสดงนะครับวันนี้จะเอาการแสดงเรื่องจับลิงหัวค่ำมาให้ดูนะครับจับลิงหัวค่ำก็คือการแสดงเบิกโลงนั่นเองนะครับเปรียบเสมือนจิตที่ไม่ดีกับจิตที่ดีเพราะโลกมนุษย์นะครับเกิดมาก็มีหญิงแล้วต้องมีชายนะครับมีความชั่วก็ต้องมีความดีนะครับแต่ผมเอามาประยุกต์นะครับ ร่วมสมัยขึ้นมานะครับให้มีการแสดงทั้งหนังใหญ่ทั้งโขนทั้งหุ่นนะครับผสมผสานกันนะครับจะแบ่งออกมาเป็นสามช่วงนะครับช่วงแรกนะครับจะโชว์ด้วยหนังใหญ่นะครับโดยรูปแบบของเกิดจิตที่ดีและจิตที่ไม่ดีนะครับในรูปแบบของสีขาวและสีดำนะครับช่วงที่สองจะแสดงโดยรูปแบบของเด็ก เพราะเยาวชนเราก็เหมือนกับว่าผ้าขาวนะครับเมื่อมีการโดนครอบงำหรือว่าจิตดำครอบงำเข้าไปแล้วทำให้เด็กเกิดการทะเลาะกันนะครับตบตีกันนะครับ ช่วงที่สามเมื่อเป็นคนชั่วแล้วนะครับจะทำไงให้เราเป็นคนดีได้ครับ ทำบุญเยี่ยมมากลูก <laughs> ก็ต้องใช้ธรรมะครับขัดเกลานะครับให้เราเป็นคนดีนะครับอ่าก็จะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับเป็นการแสดงรูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะเห็นหนังใหญ่ของเราด้วยจะมีไฟนะครับอ่าในการติดไฟด้วยนะครับพร้อมรับชมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ทางเรา ยังไม่พร้อมครับ พูดเล่นถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรูปแบบของจับลิงหัวค่ำได้ณบัดนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอเชิญทุกท่าน รับชมการแสดงหุ่นละครเล็กเรื่อง จับลิงหัวค่ำโลกมนุษย์เกิดมาด้วยความสมดุล มีชายก็ต้องมีหญิง มีขาว ก็ต้องมีดำ มีความชั่ว ก็ต้องมีความดี บัญญัตินี้ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นของคู่กัน เช่นการแสดงต่อไปนี้ ชื่อการแสดงว่า จับลิงหัวค่ำ เป็นการแสดงที่ทำให้เห็นว่า ดีกับชั่ว มาคู่กัน พร้อมกัน แยกกันออกไม่ได้ แต่เรานั้นเลือกได้ ว่าจะเป็นคนชั่ว หรือเป็นคนดี ขอเชิญทุกท่าน รับชมการแสดงหุ่นละครเล็ก เรื่อง จับลิงหัวค่ำได้ณบัดนี้
นั่งดูข้างหน้านี่ สวยว่ะ นั่งดูข้างหน้านี่ดีว่ะ แถวสองกำลังดีเพราะว่า อ่ะเอาพัด ยกสูงสิลูกจะได้ไม่โดน หนุมาน มีน้องคนนึงนี่หนุมานมาแล้ว
โอ้โหเปิดทางไหนล่ะ คำถามแรก ยักษ์ตนนี้เป็นชื่ออะไรเจ้าคะ
ที่จริงแล้วเป็นยักษ์สีดำครับเราก็สันนิษฐานมาถึงจิตเหมือนกันจิตขาวกับจิตดำเหมือนกันครับธรรมะย่อมชนะ อาธรรมอยู่แล้วครับ
เราจะช่วยปลดปล่อยนะฮะความสีดำออกไปอย่างก็เป็นสีขาวนะครับนับหนึ่งไม่นับหนึ่งได้ไหมครับเราหนึ่ง
นะครับ
สองสาม ติดไม่ได้ครับเขาเป็นหุ่นน่ะ
อ่าใช่ครับเขาเป็นหุ่น อ๋อ ได้ครับอ่ะ โจนเปิดหน้าตัวเองหน่อยครับอ่า
ขอบคุณครับผมนะฮะเขาบอกที่แม่เด็กเขาเป็นหุ่นไงถ้าเปิดเอาเด็กๆมาลูกมาลูกลิงมาลูกมา ขอบคุณครับแล้วก็โชว์หน้าที่แท้จริงของเขานะฮะแต่ผมอยากให้เขาเปิดเองเพราะว่าเขาเป็นหุ่นนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าเลยพูดเดอร์อะไรเร็วมาเร็ว เอาละเดี๋ยวคนอยากรู้จักพวกเธอกันได้ถ่ายภาพทั้งทั้งกลุ่มนะฮะข้างๆเลยครับ เอาละครับก็พร้อมไหมครับ ก่อนจะถ่ายภาพ ผมอยากให้ทุกท่านปรบมือดังๆให้พวกเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะจากคลองบางหลวงนะครับกลุ่มกลุ่มละครเล็กคลองบางหลวงนะครับกลุ่มเยาวชนวารุบุตรนะฮะวารุบุตรในชุดจับลิงหัวค่ำวายุเขาเขียนว่าวารุผมว่าว่าวายุบุตรเนาะบุตรหนุมานนั่นเองเอาละฮะประทับใจบ้างครับไหมครับ เดี๋ยวก่อนถามนิดนึงเมื่อกี้ไปตรงนั้นมา มีทำท่าแบบมีน้ำฉีดด้วยใช่ไหม ฉีดให้ผมหน่อยได้ไหมผมต้องการน้ำด่วน เดี๋ยวกันตอนนี้ใครเป็นใครเป็นคนสอนเด็กๆครับ แต่แบบแบบยืนฝั่งนี้ไหม สอนยากไหม
อ่าตอนนี้เราก็สอนเด็กอยู่ที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะครับสอนฟรีครับเรียนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วเราก็เปิดรอบการแสดงทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลาบ่ายสองที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะครับ ครับผมก็ผมก็ตอนนี้ก็เป็นครูคนเดียวครับที่สอนเด็กๆอยู่เพราะวันข้างหน้าเราก็ต้องหมดลมหายใจไปหรือว่าตายไปก็ไม่อยากให้การแสดงเนี้ยหายไปจากคลองบางหลวงนะครับตอนนี้ก็เลยปลูกฝังเด็กๆนะครับแล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มใหม่ว่าเป็นกลุ่มเยาวชนนะครับเพราะว่าคณะนี้ไม่ใช่คณะของผมนะครับผมเป็นแค่คนดูแลตอนนี้นะครับต่อไปก็จะมอบให้กับเด็กๆรุ่นสู่รุ่นต่อไปแล้วถ้าท่านมีบุตรหลานนะครับอยากมาเรียนกับเรานะครับเรายินดีนะครับสอนให้ฟรีนะครับน้อง แต้มนี่ก็อยู่ประมาณห้าหกห้าขวบ
นี่แต้มแต้มคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต้มอ่ะตบมือให้แต้มเร็ว
อ่า ครับตบมือให้น้องแต้มครับตอนนี้เรามีเล็กสุดนะครับสี่ขวบนะครับน้องตินนะครับที่จริงเรามีเด็กมากกว่านี้นะครับเนื่องจากวันสงกรานต์นะครับพ่อแม่ก็พากลับบ้านนะครับเราก็เลยเอาเด็กมาได้เท่านี้นะครับทุกทีเรามีเด็กอยู่ทั้งหมดยี่สิบสามชีวิตนะครับที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงครับ
ขอบคุณมากคุณครูครับอย่างที่บอกนะฮะการที่จะการที่เรื่องแบบนี้จะมีการสืบสานต่อสานต่อต้องมีการถ่ายส่งต่อนะฮะแล้วก็เราเห็นว่าคนรุ่นนี้น้องแตมน้องต่างๆพี่ๆน้องๆก็ต่างช่วยกันนะครับเราเห็นแต่ละลีลาตั้งแต่สอนพื้นฐานตั้งแต่การหุ่นการประสานกันระหว่างนักเชิดกับตัวหุ่นเล่นด้วยกันนะครับเอาละฮะผมมั่นใจว่าทุกคนชอบเขาแน่ๆและเราขอบคุณมากๆครับที่ให้เกียรติเวทีของเราในการงานเทศกาลหนังใหญ่ครั้งที่สิบเจ็ดนะครับเชิญครับถ่ายภาพสวยๆอีกภาพหนึ่งเลยตรงกลางเลยอาจารย์อาจารย์ตรงกลางอาจารย์ตรงกลางเลย อาจารย์ตรงกลางเด็กๆล้อมอาจารย์ไว้ครับเพราะวันนี้เก็บไปเป็นที่ระลึกครับเพราะอะไรพี่หนึ่งนะฮะอย่างที่บอกว่าวันนี้เขาบอกเขาจะเป็นไม่ได้เป็นเจ้าของโรงละครนะครับเขาเป็นคนแค่ถ่ายส่งแล้วก็สอนนะฮะท่านใดสนใจติดต่อไปที่ที่นี่ได้เพื่อถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เอาละนะฮะหนุมานมีไฟด้วยลิงขาวลิงดำนะจริงๆเป็นการแสดงชุดหนึ่งที่เราจะใช้ส่วนใหญ่ในการเปิดการเล่นหนังใหญ่นะฮะ อ่าครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับเห็นป่ะไม่ถ่ายภาพด้วยกันเก็บไว้ไงที่คิดถึงพี่ สวัสดีครับท่านฤาษีสวัสดีครับ เชิญครับขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วครับ อ่าลูกไปเร็ว ตาใส่แป๋วเลยอ่ะ